จะบอกกล่าวเล่าให้ฟังแบบพลั้งปากว่าคนรักมาจากอกไป มันเจ็บแสบเข้าไปจนจับหัวใจเธอผลักไสไปมีใครอื่นมันน้อยใจนี่กระไรเลยตัวฉันที่เธอนั้นไม่อยากเหลือบแล มันเก็บกดเข้าไปกัดกินหัวใจคงเหลือไว้เป็นบาดแผล ก็เจ็บไป จะเอ่ยปากก็ไม่มีใครรับฟังทำไมช่างรังเกียจรังงอนมันอกหักเป็นประจำแบบท้าวรมันรุมร้อนเอาจนใจเจ็บ แต่ถึงยังไงฉันก็ยังรอความรักบางคนทักว่าอย่าเสี่ยงเลยถ้าเจ็บปวดมาอีกทีอย่างที่เคยจะเฉยเฉยอยู่ไม่ไหว ถ้ามันโสภาสถาพรมันก็นอนใจ แต่ถ้ามันโศกาสถานีมีก็สวยไป แล้วจะรู้ไงทำอย่างไรดีเจอคนนี้ก็ถูกใจ ไอ้เพื่อนเรามันก็เตือนไว้แต่เรื่องหัวใจใครก็อยากเล่า จะเอ่ยปากก็ไม่มีใครรับฟังทำไมช่างรังเกียจรังงอนมันอกหักเป็นประจำแบบท้าวรมันรุมร้อนเอาจนใจเจ็บ แต่ถึงยังไงฉันก็ยังรอความรักบางคนทักว่าอย่าเสี่ยงเลยถ้าเจ็บปวดมาอีกทีอย่างที่เคยจะเฉยเฉยอยู่ไม่ไหว ถ้ามันโสภาสถาพรมันก็นอนใจ แต่ถ้ามันโศกาสถานีมีก็สวยไป ถ้ามันโสภาสถาพรมันก็นอนใจ มันโซกา สถานีมีก็สวยไป
ดิวเองเข้าไปก่อนเลยเพื่อน
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เข้าไปก่อนตัวเล็กอะตัวเข้าไปก่อน
ไม่เอากลัว กลัวเหมือนกัน
เข้าไปก่อนนะ
เออเองเข้าไปก่อนเลย
เออเข้าไปก่อนดิ
เฮ้ยไม่เอากลัวตก เออเข้าไปก่อนก็ได้วะ
เออ
เพื่อ เอ็ม วี อาจารย์ครับ
เฮ้ยระวังระวังระวังตรงนี้ ระวัง เฮ้ยจริงจริง จริงจริงไม่ได้เล่น
ทำไมแมงปอมันเยอะจังเลยวะ
สยองฮาไตโย
อืม
เฮ้ยมัน
เฮ้ยโอเคปะได้ปะ
เออได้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  โหผุเต็มเลย
ดูก่อนดิว่ากูพูดจากบ้าง
เสียงจริงๆ
โสภาสถาพร